สวัสดีค่ะ วันนี้แม่บีนะคะ นี่ จะมาทดลองปลูกองุ่นนะคะ สั่งองุ่นมาจากร้าน ใน Facebook นะคะ ไร่องุ่นปัทมานะคะ เขาบอกว่าให้เอาออก จากตะกร้าแล้วก็ พักในที่ร่มไว้ก่อนนะคะ 2-3 วัน รู้สึกว่าเขาจะเอากิ่งพันธุ์เนี่ยติดตากับตอป่าองุ่น นี่ดูสิ สวยมากเลย เขาก็จะมีคู่มือแนะนำวิธีการเลี้ยง ต้นองุ่นมาให้ด้วย แล้วก็ เราก็สามารถสอบถามไปที่ร้านเขาได้ด้วยปรึกษาได้นะคะ ขั้นตอนการเลี้ยงว่าจะต้องเลี้ยงแบบไหนให้น้ำยังไงให้ปุ๋ยยังไง นี่กิ่งที่เขา ติดตามมานี่แข็งแรงมากแล้วนะคะ นี่อันนี้เห็นนี่รู้สึกว่าน่าจะเป็นช่อดอกนะ เนี่ย แต่เดี๋ยวเราก็น่าจะต้องเด็ดทิ้งนะคะ ที่อ่านมาคร่าวๆรู้สึกว่าเขาให้เราเนี่ย เอาออกก่อนเพื่อเลี้ยงลำต้นเขาให้แข็งแรงก่อน เขาจะมีเรียกชื่อกิ่งว่ากิ่งเคนกิ่งอาร์มอะไรนี่แหละ เดี๋ยวแม่บีค่อยๆศึกษาไป ก็แม่ค้าเขาก็แถมอันนี้มาให้ด้วยนะคะ กิ่งสำหรับ เขาเรียกว่าอะไรอะเชือกนะ ไว้สำหรับรัด นี่ อันนี้เขาชื่อว่า Big Perles ส่วนตัวนี้เป็นใบคานัวนะคะตัวนี้ เขาบอกว่า2พันธุ์นี้จะเป็นองุ่นที่ เลี้ยงง่าย ทนต่อโรคได้ดีสำหรับมือใหม่หัดปลูก อันนี้กิ่งพันธุ์ที่ติดตามา นี่ จากตอป่าเราจะดูจากตรงนี้นะคะ นี่เป็นต้นขึ้นมา ส่วนกิ่งที่มันแตกแขนงออกมาจากช่วงตรงพวกตามข้อใบเนี่ย แม่บีเด็ดทิ้งนะ ที่ไปดูมาเขาบอกว่าให้เด็ดทิ้งนะคะ เนี่ย แบบเนี้ย เขาจะได้ไม่แย่งอาหารลำต้นเพราะเดี๋ยวเราจะเลี้ยงลำต้นก่อน นี่นะคะที่เป็นช่อดอกนี้ก็เด็ดออกเหมือนกันนะคะ แม่ถามที่ ไร่องุ่นมาเขาบอกว่าให้เราเด็ดออกนะคะไม่ต้องเสียดายนี่เด็ดออกไปเลย ช่อ เด็ดออกเลยนะ นี่ตอนนี้แม่บีลอง ปลูกองุ่นใส่กระถางนะคะ นี่แม่บีจะลองปลูกข้างบ้าน ให้เขาเลื้อย ตรงนี้ ตอนนี้เราก็ใส่ดินลงไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราใส่ ตัวนี้ด้วย เชื้อ ไตรโคมาสด กันพวกเชื้อรา ผสมลงไปในดินด้วย ต้นที่แม่บีทดลองปลูกนี่จะเป็นใบคานัวนะคะนี่ นะคะ เชื้อไตรโคมากันพวกเชื้อรา ใส่ลงไป ประมาณนี้ ก็ผสมลงไปในดิน ดินที่แม่บีใช้ปลูกองุ่นนี่แม่บีซื้อเป็นดินสำเร็จมานะคะ ดินที่เขาผสมสำหรับปลูก พวก องุ่นหรือว่าพวก เมลอน ดินเขาจะนุ่มฟู ตัดถุงออกแล้วก็เอาองุ่นลงกระถาง นี่ แกะถุงแล้วเดี๋ยวเราก็เอาดินใส่รอบๆใส่ดินลงไปเลย โรย ข้างบนอีกนิดหนึ่ง ก็เอาดินโรยทับนะคะ เพื่อให้เชื้อเขาเนี่ยอยู่ได้นาน ต้องให้ ปิดไว้ โอเคเป็นอันเสร็จ แต่แม่บีจะให้เขาเกาะเสาขึ้นไปนะคะเดี๋ยวมาติดตามดูกันตอนต่อไปนะคะว่าต้นองุ่นของแม่บีเนี่ยจะเลื้อยขึ้นเสาและต้นโตขนาดไหนนะคะ
นี่ครับ ผ่านไป6 เดือน องุ่นแม่บีนี่
นี่ไหล
เลื้อยแล้ว
ตัดกิ่ง
นี่เห็นไหม เลื้อยขึ้นมาต้นไม่ใหญ่นะ ต้นไม่ใหญ่ นี่แม่บีเขาเป็นคนจัดเองนะว่าจะให้เลื้อยไปตรงทิศทางไหน เนี่ย ประมาณนี้
ที่ไม่ใหญ่อ่ะเพราะว่าใส่กระถางถ้าลงดินจะใหญ่กว่านี้ แต่ก็เดี๋ยวมาดูว่า8 เดือนแล้วอ่ะเดี๋ยวพุนใบออกให้หมดอ่ะดูว่าเขาจะติดลูกเปล่า
ต้องปล่อยลูกตอน8 เดือนตอนนี้6 เดือน จะได้มาประมาณนี้ จะออกลูกหรือไม่เพราะอากาศร้อน
นี่นี่ เดี๋ยวปลูกสตรอเบอรี่ <laughs> 2 กระถาง
นี่มาอัปเดตให้ดู นะ